สวัสดีครับ พบพ้อกันกับมูลมีพาแซ่บ Channel เพียงเนาะในช่อง นี่บ่ว่าทั้ง อันเพจหรือว่า YouTube เพียงเนาะแล้วก็ Facebook เพียงเนาะอ่ะมื้อนี้พี่น้อง ไปเก็บเห็ดระโงกพี่น้อง เก็บเห็ดระโงกมา เก็บเห็ดระโงกมาพี่น้อง เห็นอยู่พี่น้อง แกงหอนๆพี่น้องบ่แกงเป็นจูบบ่แกงเป็นไข่ เลยพาพี่น้องมันจะกินง่าย มาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันเนาะแกงอ่อนลงใจหอนๆ ครับพี่น้องหอม หอมเห็ดระโงก ปีนี้ว่าจะบ่ได้กินได้กินแต่แจ่พี่น้อง กูปีฝนตกมาแต่เดือนเมษามันออกไวปีนี้ออกจาก จำแก้วพริกดีกลับ แซ่บพี่น้องแซ่บ หาใส่ได้อาหารอีสานบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาลพี่น้อง โอ้หมกพริกล้อลูกโดดได้ได้พี่น้อง <coughs> จังซี่ล่ะครับเนี่ยกินลูกโดดเข้าไป <coughs> มาเลยพี่น้องเด้อมาสดน้ำกัน ใครไม่พี่น้องพาเอา บอกแกไม่ใครกระโดดกระเดียด ใส่สมผักติ๋ววันโอ้ยพี่น้องสมไปลอย บาดนีพี่น้องแดดออกเฮ็ดจะออก เฮ็ดกำลังเริ่มเย็น ว่าเฮ็ดเขากำเฮ็ดระโงกเฮ็ดด้วงพี่น้อง จะเป็นขึ้นเนี่ย ว่าเพิ่นจะบ่ตกกระตกพี่น้อง มาเด้อมาสด ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง พาเอา นั่งอยู่เทิบบังเก่า ห่อนเอาคือเก่า แซ่บพี่น้องอาหารตามฤดูกาล ลูกโดดก็ได้ครับพี่น้องเอ้ยมาพริกกับพริกล้อขี้หนูมัน พี่น้องมาจูมเห็ดระโงก เทิงเพชรแกงเห็ด เทิงห่อนแกงเห็ดเทิงห่อนแดดพี่น้องเอ้ย เข้ากันคัก แก้วพริกดิบกับอีกบันล้อทั้งบักพริกแก้วทั้งล้อบันพี่น้องโอ้ย หาใส่ละ มาเลยพี่น้องเด้อมาเลยมาเลยมาแซ่บกัน มาพี่น้องมามาแซ่บกันหาเห็ดระโงก แมงวันกับตอมครับพี่น้องเอ้ยจะงามเลยแมงวันสิหมด แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ อาหารอีสานมะนาว แกงเห็ดระโงก อืม น้ำภัตตาคารสูบบ่ได้ บาสิส่วนเอาไข่เพิ่นมาคือแล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องมันสิมันจะเอา มือยุบเอา อืม กินได้ความดันก็ตีขึ้นพี่น้องมัน อืม เขาจะปากคำเนาะ กินได้ก็เอื้อมก็เออพี่น้อง มากมักเด้อพี่น้องแกงเห็ด บ่เปิดกินคือบ่เปิดกินได้คู่มื้อกินได้คู่คาบ แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง เอาไปมามื้อนี้พี่น้องเนาะ ไปเก็บเห็ดมาเห็ดระโงกมาแกง จูมมันไข่มันพี่น้อง แกงแซ่บๆสู้พ่อแม่พี่น้องกิน คลิปนี้ฝากพ่อพี่น้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเนอะหรือว่า คอมเมนต์ให้หรือว่า Subscribe ให้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องติดตามทั้งช่องเพจหรือว่าช่อง YouTube หรือว่า Facebook พี่น้องเนาะคลิปเดียวกับมีคือกันเพียงเนาะกดให้แรงอกแรงใจแต่ละ คลิปแต่ละคลิปนี้พี่น้องเนาะ มื้อนี้แกงเห็ดระโงกแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยหาเสียไหนเนาะว่าสิบ่ได้กินได้กินจับเกียพี่น้องเอาว่าคลิปนี้ลาพ่อพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ